พ่อขุนบางกลางเท้า เจ้านคร ดินแดนอนุสรณ์ภูหิน ร่องกล้า จำปาขาวสวยสุด สะดุดตา ประเพณีปวงข้าปักธงชัย
สวัสดีค่ะ พวกเราจะมานำเสนอเกี่ยวกับวัฒนธรรม และประเพณีของอำเภอนครไทย จังหวัดพิษณุโลกค่ะ ดิฉันนางสาวธัญรัตน์ ชมมี รหัสนักศึกษา หนึ่งห้าหก ค่ะ
ดิฉันนางสาวศศิธร จำนงศรี รหัส หนึ่งห้าสอง ค่ะ
พวกเราเป็นนักศึกษาชั้นปีที่หนึ่งค่ะ
รับชมและรับฟังได้เลยค่ะ
วัฒนธรรมด้านภาษา ภาษาที่เรียกว่าภาษานครไทย เป็นภาษาที่เป็นเอกลักษณ์ ชาวนครไทยจะใช้ภาษานครไทยนี้ตั้งแต่บรรพบุรุษและสืบทอดกันมาจนถึงปัจจุบัน สำหรับภาษานครไทยที่จะนำเสนอคำว่า ฟ้าว แปลว่ารีบ แม่น แปลว่าใช่ ขี้ตั๋ว แปลว่าโกหก ยู้ แปลว่าผลัก ประโยคใช้คำทักทายของชาวนครไทยที่จะถามกันว่า อีไปไหน อีไปตรงไง แปลว่าจะไปไหนหรอ วัฒนธรรมประเพณีปักธงชัย งานประเพณีปักธงชัยหนึ่งเดียวในโลกของอำเภอนครไทย งานประเพณีปักธงชัยเป็นประเพณีท้องถิ่นที่สำคัญของอำเภอนครไทยประเพณีหนึ่ง ซึ่งได้ปฏิบัติสืบทอดกันมาตั้งแต่โบราณจนถึงปัจจุบัน เป็นประเพณีที่เป็นเอกลักษณ์ของชาวนครไทย จัดขึ้นในช่วงวันขึ้น สิบสามถึงสิบห้า ค่ำเดือน สิบสอง ของทุกปี เพื่ออนุรักษ์สืบสานประเพณีที่สำคัญของชาวนครไทย อันเกิดจากความเชื่อเกี่ยวกับเรื่องวีรกรรมของพ่อขุนบางกลางท่าว ที่ได้รับชัยชนะจากการสู้รบกับศัตรู จึงนำผ้าคาดเอวของท่านผูกปลายไม้ ปักที่ยอดเขาช้างล้วง แสดงถึงชัยชนะ โดยชาวนครไทยมีความเชื่อกันว่า ถ้าปีใดไม่มีการนำธงขึ้นไปปักไว้บนยอดเขาช้างล้วง จะเกิดภัยพิบัติหรือเกิดภัยเพศต่างๆ ซึ่งภายในงานประกอบด้วยกิจกรรมที่น่าสนใจมากมาย เช่น พิธีบวงสรวงพ่อขุนบางกลางท่าว การประกวดแห่ขบวน การแสดงละครอิงประวัติศาสตร์พ่อขุนบางกลางหาว การประกวดธง การแสดงพื้นบ้าน การประกวดธิดาพ่อขุน และร่วมเป็นส่วนหนึ่งในขบวนแห่ธง เพื่อนำธงขึ้นไปปักบนเขาช้างล้วง โดยเชื่อกันว่าเป็นพิธีกรรมที่ศักดิ์สิทธิ์และเป็นสิริมงคลแก่ผู้ร่วมงาน
วัฒนธรรมการแห่นาค สำหรับการอุปสมบทของชาวนครไทย เมื่อชายหนุ่มอายุ ยี่สิบ ปีขึ้นไป จะต้องบวชทดแทนคุณบิดามารดา ผู้มีพระคุณ และศึกษาพระธรรมวินัยตามที่พระศาสดาบัญญัติไว้ แต่สิ่งที่แตกต่างจนกลายเป็นเอกลักษณ์ที่ไม่เหมือนจังหวัดใดในประเทศ ซึ่งชาวบ้านอนุรักษ์เป็นประเพณีไม่ให้สูญหายไปไหน คือชาวนครไทยจะใช้แล ซึ่งทำขึ้นจากไม้ประดับ ตกแต่งด้วยผ้าและอุปกรณ์ตามที่หาได้ในท้องถิ่น เพื่อให้นาคที่อุปสมบทขึ้นไปนั่ง โดยขบวนแห่จะใช้วิธีการหาม เดินไปตามสถานที่ต่างๆ ก่อนนำนาคเข้าโบสถ์เพื่อทำพิธีอุปัชฌาย์ที่วัด ตลอดเส้นทางชาวบ้านที่เป็นผู้แห่จะเต้นไปตามจังหวะดนตรี แล้วเขย่าแลอย่างรุนแรง แต่เต็มไปด้วยความสนุกสนาน ซึ่งความเชื่อของชาวบ้านว่าการเขย่าจะเป็นการแสดงถึงความตั้งใจของผู้บวช จะต้องมีความมุ่งมั่นในการบวชเรียน แม้ว่าจะมีมารผจญก็ไม่หวั่นไหว หลังจากนั้นทางเจ้าภาพที่นำลูกหลานมาบวช ได้แห่ขบวนทั้งหมดไปร่วมอุปสมบทภายในโบสถ์เพื่อประกอบพิธีทางศาสนา โดยมีพ่อ แม่ ญาติพี่น้อง เข้าไปภายในโบสถ์ และส่วนหนึ่งนั่งรออยู่ด้านนอก เพื่อรอใส่บาตรพระภิกษุใหม่ที่เดินออกมาจากโบสถ์ เพราะถือว่าได้ทำบุญกับพระภิกษุที่มีความบริสุทธิ์
ต้นจำปาขาว ประวัติจำปาขาว อำเภอนครไทย เมื่อสมัยกว่าเจ็ดร้อยปีมาแล้ว เป็นที่ตั้งของเมืองบางยาง ซึ่งพ่อขุนบางกลางหาวได้รวบรวมซ่องซุ่มฝึกไพร่พลแล้ว ร่วมกับพ่อขุนผาเมืองเจ้าเมืองราชเพชรบูรณ์ ยกทัพไปตีเมืองศรีสัชนาลัยและเมืองสุโขทัยจากขอม แล้วสถาปนาเป็นพ่อขุนศรีอินทราทิตย์ปฐมกษัตริย์ราชวงศ์พระร่วงแห่งอาณาจักรสุโขทัยขึ้นทุกวันนี้ที่วัดกลาง ตำบลนครไทย อำเภอนครไทย ห่างจากที่ว่าการอำเภอนครไทยมีต้นจำปาขาว ซึ่งชาวอำเภอนครไทย เชื่อกันว่ามีอายุกว่าเจ็ดร้อยปี มีตำนานว่าเป็นต้นไม้ที่พ่อขุนบางกลางหาวตั้งสัตยาธิษฐานว่าถ้าตีเมืองสุโขทัยสำเร็จ ขอให้ต้นจำปาขาวไม่ตายและให้ออกดอกเป็นสีขาว ซึ่งก็เป็นตามดังคำอธิษฐาน นอกจากนี้ สมเด็จกรมพระดำรงราชานุภาพได้ทรงบันทึกเรื่องราวของต้นจำปาขาวว่าพ่อขุนบางกลางหาวเจ้าเมืองบางยาง ทรงปลูกไว้เป็นอนุสรณ์คู่เมืองของเมืองนครบางยาง ซึ่งได้ปลูกไว้ที่วัดวัดหนึ่ง ทางทิศตะวันตกของพระอุโบสถวัดดังกล่าวนี้ ปัจจุบันคือวัดกลางศรีพุทธาราม ดังนั้นจึงประมาณได้ว่า ต้นจำปาขาวปลูกก่อนปี พ.ศ. หนึ่งพันแปดร้อยหก หม่อมเจ้าหญิงพูนพิศมัย ดิศกุล พระธิดาของสมเด็จพระดำรงราชานุภาพได้แสดงอำเภอนครไทย เมื่อเดือนมิถุนายน พ.ศ. สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า ได้ตรัสถามว่า ต้นจำปาขาวที่อยู่ทางทิศตะวันตกของพระอุโบสถวัดกลางห่างเจ็ดวานั้นอยู่ไหม และได้เสด็จทอดพระเนตรต้นจำปาขาว ขณะนี้ยังปรากฏต้นจำปาขาวอยู่ด้านหลังพระบรมราชานุสาวรีย์พ่อขุนบางกลางหาวที่วัดกลางศรีพุทธาราม แต่อายุมากและลำต้นผุร่อนทรุดโทรมเพราะแก่ต้น จังหวัดพิษณุโลกจึงให้อำเภอนครไทยแต่งตั้งคณะกรรมการอนุรักษ์ต้นจำปาขาว วัดกลางศรีพุทธารามขึ้น ตามลำดับคำสั่งที่ ห้าร้อยแปดสิบสามทับสองพันห้าร้อยสี่สิบสาม ลงวันที่ ยี่สิบ พฤศจิกายน พ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง เพื่อบำรุงดูแลรักษาอนุรักษ์และขยายพันธุ์ต้นจำปาขาว ตามข้อแนะนำของส่วนวนวัฒนวิจัย สำนักวิชาการกรมป่าไม้ แล้วรายงานผลการดูแลรักษาให้จังหวัดทราบทุกๆระยะสองเดือนค่ะ การดูแลรักษาและอนุรักษ์ต้นจำปาขาว ปัจจุบันต้นจำปาขาวที่วัดกลางศรีพุทธาราม มีขนาดใหญ่ ขนาดลำต้นวัดโดยรอบประมาณ สาม เมตรเศษ สูงประมาณ เก้าถึงสิบ เมตร แต่เนื่องจากลำต้นบางส่วนเป็นโพรงผุร่อนตั้งแต่ปี พ.ศ. สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด เป็นต้นมา และอำเภอนครไทยได้แต่งตั้งคณะกรรมการอนุรักษ์ต้นจำปาขาว วัดกลางศรีพุทธาราม อำเภอนครไทยขึ้น เพื่อให้มีหน้าที่ดูแลรักษาและอนุรักษ์ ขยายพันธุ์ต้นจำปาขาว ปรับปรุง ดูแล จัดทำรั้วล้อมรอบสถานที่บริเวณต้นจำปาขาว วัดกลางศรีพุทธาราม ให้ดูสวยงาม และป้องกันมิให้คนและสัตว์เข้าไปทำลายความเสียหายกับต้นจำปาขาว ศึกษาหาวิธีการ และดูแลรักษาบำรุงต้นจำปา โพงของต้นจำปาขาวให้มีความเจริญงอกงามยั่งยืนต่อไป ตลอดจนทำการศึกษาและขยายพันธุ์ต้นจำปาขาวนั้น